Enemy over there.
ของไม่มีอะไรเลย
ระเบิดใช่ไหม
Throwing thermite. Throwing thermite.
โอ้โหกล่องกระเด็น
Dusted the last one.
รัฐบาลได้รัฐบาล
Throwing an arc star.
โอ้ยนะ
Another squad down.
จำสเกฮับแตกเลยโดดลงมา
มันโดดลง
เออแล้ว
<laughs> มันโดดลง
โดดมาหลักหัวเลยดิ
<laughs> พอเขาจัดการคนนี้ได้แน่นอนไงไอหมอนี่ไม่เห็นฉันเสร็จฉันอะไรเงี้ยแล้วทำไมมันโดนสโคปไม่โดนด้วยเลย
ท่านได้ซักออก เข้าเมียงเข้าเมียง คน มันฉีดเลย
ชิดไม่เท่าไหร่ไม่พูดด้วย
เป็นคือ ติกตัวก็ติกบวก
โอยานลำเบอร์เริ่มไอ้เหี้ยบอกกูโกหกไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวบอกโกหกเราเลย
Nice job. You got the taste.
ของลางนี่ได้พอดา
Brand new bag.
เนี่ยย้อย
Tossing an arc star. Frag out.
Got company out there.
Throwing an arc star.
เดี๋ยวเราดูเขาแดดเพื่อนก่อน
มันหนีเลยนะ เฮ้ยอันนี้ตี้ใหม่แล้วเนี่ยถ้าคุณยิงเนี่ย ตี้ไอเอาเหรอ
บอ ไอ้ยิงอันตีบักเต็ม
ไอเวทอยู่ตรงนี้นะไอเวทอยู่ข้างล่างผม
ไปยังไปดำดิน เวียดดำดง
น่าจะไปแล้วมั้งเนี่ยได้
โอ้ โอ้โห
โอ้โหโอ้โหฮัตแตก
โอ้ยทะลุสวงเลยเว้ย
โอ้โห
ผมวะ หนีบ่เพียนหนีบ่เพียน เล่นช่องขี้โกง โอ้โห
โอ้โห
หนีบ่เพียน
โอ้โห
เออ บ่ฮอดเด้อ แม่แด่
ตายเลยมันอยู่ได้แค่2 นาที
มาแล้วพี่ไหนคน
อยู่นี่
อ๋อโอเคสวัสดีครับข้ามาอย่าง บอกสองโอ้ยสองเครื่อง2 นาทีสองเครื่อง นัว สามหมด ตั้ง
ไม่กูจะให้มันตกลงมา อืม
แบบใดเลยมันก็สิใจดีตกให้เดียว
เนาะ
กรอบฟ้านะข้างบนอ่ะมันคาแบ้โดนละอย่างหล่อเมื่อกี้
อืม เอาไปสองตี ดูคนละฝั่งประตู เออ กำแพงปะ
ใช่ตรงนี้
ฝั่งกำแพงเออมันอยู่ห่างหลังทีนึง
ตรงนี้มันชุบละ มันล้มสองนะ
เออมันอยู่
เจ็บแล้วนะชาร์จได้ไหมล้มเหลือตัวเดียวละ
เบิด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 ทีนี้ บอกมันด้วยชีวิตยังมีค่า
โอ้โตไอแคนสาทอง มันจะชาร์จเราแล้วนะ
อยู่ในบ้านนี่อยู่ใต้บ้านเนาะ
นั่นน่ะสิ
ในบ้านมีในบ้านก็มีในบ้านก็มี
อืม
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น เอามันเหรียญกีเลยวะดีดีเดี๋ยวดี
ในบ้านมี
อืม เฮ้ยพ่อเฒ่า พี่น้องพี่น้อง
แหละตีในบ้านของตีในบ้าน
อืม แต่อยู่หลังคา
They're shooting at me.
ก็สวยสวย
Made it to the top three.
อ่ะ ภาพเลย
ใครอ่ะ
อันนี้ของพี่มอสเหรอ yeah
ไม่ใช่
ทั้งบ้านกับอยู่กลางบ้าน
ยิงแรงเหลือเกินพ่อคุณ
โอ้ตรงหัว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 มึง น่าตีมาถึงหัวมึงไง อืม
มาหมดเลยวะ
เออได้แล้วมันก็จะเมิดแล้วอยู่ตรงหัว
อ้าวน็อก
สวยสวยสวย ไหลมากสุดเลยนะ
น็อกหนึ่ง
โอ้ยขวบถ้ามีแล้วพี่ เสียบเลย โอเคถึงขนาด เอาอย่างนี้ โอ้
ผมคิวไป 57ตัวเมื่อกี้
เรียกนะพี่จะ
ก็เลยแบบพวกคุณก็เลยแบบเล่นง่ายเลย
เออ อืม
ว้าว
มาอยู่หายไปยิ่ง200เตา
<laughs> พูดก่อนเท่ากับแพ้นะ
เนี่ยพี่ป้าไปยิ่งเจอ3,000เลย
ไม่ยืนเฉยๆก็ชนะไม่ต้องเห็นยิงเลย
พี่ พี่ปาไปยิงเออ
ใช่ เป็น
เออ
เป็นผู้ประสานการไง